สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยความรู้สึกหลังชมคำสาปแห่งเขาเกเดนะครับผม น่ากลัวมากเป็นหนังอินโดที่ผม confirm ไว้ตรงนี้เลยว่า คุณห้ามพลาดเด็ดขาดในเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับ มายากับอีตาเนาะที่เป็นสองเพื่อนสนิทที่ไปขึ้นเขาเกเดด้วยกัน คือมันเป็นเหมือนแบบว่าเพื่อนอ่ะคือจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะ คือจริงๆมันจะขึ้นไปทำไมก่อน มันมีอะไรก่อนบนผู้ยอดภูเขานะ แต่เอาจริงๆอ่ะผมก็ไม่เคยไปอะไรขนาดนั้นหรอก ก็เคยมีประสบการณ์ไปเอาชีวิตรอดก็รู้อยู่ว่ามันก็เสี่ยงอันตรายเนาะเวลาเราไปเอาชีวิตรอดเราต้องระวัง ตัวมาก แต่เรื่องเนี้ยเอาจริงไปกันเยอะขนาดเนี้ยเอาจริงนะหลอนอยู่นะคือแบบ ไปกันเยอะอะนะครับ เดี๋ยวเราคุยกันเลยว่าเรื่องนี้คือแบบ เรื่อง หนัง <laughs> หนังเกี่ยวกับ คนอินโดที่ไปกันประมาณสัก ถ้าไปเป็นแก๊งนะผมจำไม่ผิดน่าจะ7 คนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ7 คนเดี๋ยวผมขออนุญาตมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เราย้ายโปสเตอร์เพราะว่า มันเป็นช่วงเวลาผลัดเปลี่ยนรอบนะมันผลัดเปลี่ยนรอบของอีกรอบนึงอ่ะคุยต่อขอคุยตรงโปสเตอร์นี้ก่อนนะคือมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เจ็ดกลุ่มเพื่อน7 คนจริงๆอ่ะไอเนี่ยมันไม่จริงๆมันไม่เกี่ยวตั้งแต่แรกแล้วไอมายากับ ชื่ออะไรวะมายากับอีตาใช่ไหมซึ่งไอคนที่ตายอ่ะคืออีตาเว้ยคืออีตาเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนคือเราต้องเล่าเท้าความถึงกันว่าไอมายามันเป็นคนที่ผีจิตหลุดแบบจริงๆง่าย เดี๋ยวเราย้ายกลับมาแล้วเราย้ายกลับมาแล้วโอเค นะขออนุญาตย้ายกลับมา คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าไอ้มายากับอีตาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมายาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนเรียกว่าอะไรมีจิตสัมผัสที่สามารถเห็นผีได้ง่ายเป็นเหมือนคนขวัญอ่อนที่สามารถเห็นผีได้มายาก็คือ น่าจะคนนี้นะมายาหรือเปล่าวะ <laughs> หรือเปล่าวะ น่าจะเนี่ยแหละน่าจะคนนี้แหละมายาส่วนอีตาก็น่าจะคนนี้คืออีตาเป็นคนที่ มีประสบการณ์ที่แบบว่า เป็นและกลายเป็นว่าหนังเขาตั้งคำถามกับเราว่าการที่อีตาเป็นประจำเดือนแล้วขึ้นไปบนเขา มันผิดหรืออะไรหรือเปล่าซึ่งอันนี้เป็นข้อสงสัยอย่างแรงเลยเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมไปการเป็นประจำเดือนแล้วถึงเข้าขึ้นไปบนภูเขาแล้วอาจจะเสี่ยงตายอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันในเรื่องเนื้อหานี้นะก็รู้สึกว่าอันนี้หนังยังไม่ค่อยเคลียร์ในเรื่องของการเป็นประจำเดือนแล้วทำไมถึงขึ้นไปบนเขาไม่ได้หรืออะไรยังไง สองประเด็นที่สองเลยนะ คือพ่อของอีตาเป็นคนเอาเครื่องรางของขลังที่เป็นเกี่ยวกับไสยศาสตร์สาย dark เอาไปให้อีตาเพื่อจะไปทิ้ง คืออีตามันก็ไม่รู้หรอก มันก็เอาไปทิ้งที่เขาเกเด ซึ่งเอาจริงๆนะ อีโปรเจกต์เนี้ยคือเอาจริงๆ พ่อมันผิด พ่อมันมีสิทธิ์เป็นคนเอี่ยวในการฆ่าในครั้งนี้นะ เพราะว่าจริงๆ ถ้าพ่อแกไม่ให้อันเนี้ยไปอ่ะ ผมว่าแกก็ยังไงแกยังไงแกก็รอดอยู่ดี แต่ทีนี้คือแกก็ให้เอาไปแล้วก็เอาไปทิ้งในน้ำที่เขาเกเด ซึ่งเอาจริงๆนะ ผมคิดว่าที่อีตามันตายอ่ะ เพราะว่าผีวิญเจ้าที่ของเขาเกเดตามมาฆ่ามากกว่า เพราะว่ามันจะมีอยู่บางช่วงบางตอนนะที่บอกว่า คือเจ้าที่อ่ะเหมือนมีผีที่เข้าที่เขาเกเรมันบอกว่า ถ้าอยากให้เป็นผู้หญิงคนนี้เข้ามาไม่งั้นเหมือนจะแบบแปดเปื้อนก็คือหมายถึงเอาไสยศาสตร์ไปเข้าบนเขาเกเรเหมือนเอาไปทิ้งที่นั่นอ่ะ แล้วมันจะแปดเปื้อนอะไรประมาณนี้นะผมเดาแล้วก็มันก็ดันทุรังขึ้นไปบนเขาจนได้จนสรุปก็คือ ขึ้นไปปุ๊บก็ไม่มีอะไร พอขึ้นไปก็แบบ มันขึ้นจนได้ พอขึ้นจนได้ปุ๊บพอขึ้นไปปุ๊บตอนแรกก็เหมือนว่าจะมีผีคงผีเข้าแล้วแต่พอกลับลงมาเนี่ยสิมันมีผีตามมาด้วยอะไรประมาณนี้ เนื้อเรื่องก็ประมาณนี้นะสำหรับ คำสาปแห่งเขาเกเรซึ่งเอาจริงๆชื่อหนังนะ ชื่อหนังผิดคาดกับเนื้อเรื่องจริง ๆ เลย อันนี้ชื่อหนังแอบหลอกเราคำสาปแห่งเขาเกเด เอาจริง ๆ เรื่องนี้เขาเกเด แทบจะน้อยเลยนะ ถ้าเอาจริง ๆ เรามาวิเคราะห์กันเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาสปอยนะ อันนี้คือผมวิเคราะห์ก่อน เขาเกเรคือเขาที่อีตาและกลุ่มแก๊งเพื่อนอ่ะขึ้นไปด้วยกัน แต่อยากจะบอกว่า เขาเกเรเนี่ย มันเกี่ยวไหม เอาจริง ๆ นะ มันเกี่ยวครึ่งไม่เกี่ยวครึ่ง เพราะว่ารู้ไหม เพราะอีตาเนี่ยเป็นคนที่เอาไสยศาสตร์ของขลังที่พ่อให้มา เอาไปทิ้งที่เขาเกเร ฉะนั้น เขาเกเรก็มีสิทธิ์ที่จะมาฆ่ามันได้เหมือนกัน เพราะมันเป็นเจ้าที่ มันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว มันก็มีสิทธิ์อย่างนั้น ส่วนคำสาปเนี่ย ผมว่าอันนี้ไม่ตรง เพราะว่าหมายคำสาปหมายถึงสิ่งที่เขาต้องสาปอยู่บน ตอนเนี้ยไอ้ชื่อหนังมันหลอกเราอย่างหนึ่ง ตอนแรกผมดูผมเข้าใจว่าอะไรรู้ไหมผมเข้าใจว่า พวกเนี้ยไอ้พวกกลุ่มเนี้ยเข้าไปในเขาด้วยกันอ่ะ เพื่อแบบโดนคำสาปหรืออะไรกลับมา อันนี้ชื่อหนังหลอก ชื่อหนังหลอกเลย เพราะว่า ถ้าหมายถึงคำสาปจริง ๆ หมายถึงคำที่สาปมันเป็นเหมือนพวกป่าต้องสาปเขาต้องสาปอะไรอย่างนั้น หรืออุโมงค์คำสาปอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีคำสาปแล้วเข้าไปอาจจะตาย แต่อันเนี้ยมันไปคนเดียวแล้วมันตาย อันเนี้ยชื่อหนังผิดและหลอกเราหลายเรื่องเลยนะ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือมันไปเพราะมันเอาของไปทิ้ง มันถึงตาย แล้วมันโดนวิญญาณจากเขาเกเรฆ่า ก็คือมันตายเพราะอันนี้แหละ แต่คำสาปอันนี้ถือว่าผิดนะ ผมว่าคิดว่าถ้าเปลี่ยนชื่ออะถ้าผมตอนนั้นอะผมรู้ชื่อว่าคำสาปแห่งเขาเกเรอะผมคิดว่าน่าจะเป็นเขาต้องภูเขาต้องคำสาปแล้วพวกนี้ไปปุ๊บตายไม่ใช่เว้ยแสดงว่ามันโดนเหมือนผีตามมาแค่คนเดียว เพราะว่า มันเอาอันเนี้ยเอาเครื่องรางของขลังไสยศาสตร์สาย dark สายดำเนี่ยเอาไปทิ้งที่นั่นวิญญาณเลยกลับมาฆ่า อันนี้มันก็ดูสมเหตุสมผลดีเพราะว่ามันเหมือนไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายก่อนอ่ะมันถึงอันเนี้ยแล้วเรื่องเนี้ยสร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริง ไอ้ซึ่งบุคคลคนนี้มีตัวตนจริงๆคือมายาอัสกานะคือมายาอัสกาเนี่ยแกเป็นคนที่เป็นเพื่อนของอันนี้ในชีวิตจริงอยู่แล้วแกเป็นเพื่อนในชีวิตจริงอยู่แล้วนะ เอาจริงๆนะ ผมอยากจะบอกว่ามีเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงและตอนก่อนหนังจะเริ่มหรือหนังท้ายเริ่มเขาบอกว่ามันสร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงแล้วเขาก็เตือนไว้ว่าถ้าเราไปเราควรทำกิริยามารยาทเวลาไปภูเขาไปป่าเนี่ยโดยทำให้สุภาพห้ามพูดคำหยาบอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีตามกลับมาอะไรประมาณนี้มันซึ่งอันนี้เขาก็ถือว่าอันนี้ตามหลักความเป็นจริงนะซึ่งถ้าเราไปตามภูเขาตามป่าหรือที่มีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยมันจะมีอะไรตามมาอยู่แล้วอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือหนังคือมันในหลักชีวิตจริงเหมือนอย่างที่คนโบราณหรือมีสำนวนโบราณอ่ะเราเข้าป่าเนี่ยเราก็ต้องระวังเรื่องการทักอีกถ้าเรามีเสียงคนทักในป่าหรืออะไรเงี้ยเราห้ามขานรับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะ เอาจริงๆชื่อหนังแอบผิดนะเว้ยเพราะว่าเอาจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่ได้แปลว่า ภูเขาเนี่ยต้องคำสาปมันหมายถึงคนเนี้ยผิดมากกว่าอันนี้ชื่อหนังแอบผิดนะอันนี้ก็ผมไม่รู้ว่าผมตีความถูกหรือเปล่าแต่ชื่อหนังแอบผิดในเรื่องนี้ต่อเลย มา เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับก็ ตอนนี้ผมมันเป็นรอบเวลาผลัดเปลี่ยนอาจจะมีคนเดินผ่านไปผ่านมานะแล้วอาจจะเราไม่ได้ไปถ่ายอะไรเรามาถ่ายโปสเตอร์คือเดี๋ยวเรามาเล่าต่อกันเลย เราจะเล่าประวัติถึงเรื่องนี้เลยนะคือทำไมไอ้สองคนนี้ต้องไปภูเขา ที่อื่นที่เที่ยวที่อื่นต้องมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปอันนี้มีประเด็นหลายอย่างคือ มันเป็นช่วงที่เขาปิดเทอมใกล้ๆจะเปิดเทอมแล้วเหมือนช่วงประมาณอะไรประมาณเมษาเลยนะที่กำลังจะเปิดเทอมแล้วประมาณนี้ก็พอไปเปิดเทอมปุ๊บมันก็อยากเที่ยวให้คุ้มไงไหนๆปิดเทอมแล้วก็เจอคุ้มช่วงแรกอ่ะไอ้สองมันจะเล่าประเด็นสองอย่างนี้ก็คือสองคนเนี้ยมายากับอีตาเนี่ยเป็นคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันมากรักกันมากไปเที่ยวไหนก็ไปด้วยกันจนวันหนึ่งพวกเพื่อนกลุ่มผู้ชายเนี่ยคือเขามีพี่ชายนะมายาเขามีพี่ชายหนึ่งคนซึ่งจะไปกันในกลุ่มเพื่อนนี้เขาก็เลยขอว่าจะไปด้วยแต่ทีเนี้ยพอกำลังจะไปด้วยปุ๊บ มันก็มีเหตุการณ์บางอย่างคือทำไมพ่อถึงอนุญาตให้ไปตอนท้ายมีเฉลยเพราะว่า หนึ่งเลยนะพ่อแกเป็นคนที่ทำธุรกิจที่แบบว่าไม่อยากให้มีคู่แข่งเรียกว่าแบบอยากจะแบบมันกำลังทำการตลาดแข่งกันอยู่ทีนี้ พ่อแกทำการตลาดแข่งขันกันปุ๊บก็อยากที่จะได้อยากชิงดีชิงเด่นกันอะแบบอะไรประมาณนั้นมันชิงไหวชิงพริบกันทีนี้ก็แบบว่า จะล้มอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ ก็เลยทำคือฝั่งนู้นก็ทำไสยศาสตร์มา อีกฝั่งนึงก็ทำไสยศาสตร์มา ซึ่งมันก็ทำตีกันไปตีกันมา ทีนี้ไสยศาสตร์ไม่ได้ลงที่ใคร มันมาลงที่ลูก และที่พ่ออนุญาตให้ไป ผมคิดว่าน่าจะเอาอีไสยศาสตร์อีตัวนั้นอ่ะเอาไปทิ้งให้ไกลจากที่บ้านมากที่สุด และอีเด็กเนี่ยอีเนี่ยก็เลือกที่จะไปทิ้งที่เขาเกเด ซึ่งมันแปดเปื้อนมาก เอาจริงๆมันแปดเปื้อนจริงๆ คือเอาจริงๆนะ มันแปดเปื้อนมากเลยนะ เพราะว่าแบบ เอาง่ายๆคือระหว่างทางอ่ะอีมายามันรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคนที่ขวัญอ่อนมีอะไรอย่างเงี้ยมันรู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะต้องเห็นอะไรตัวเองต้องเจออะไร มันรู้อยู่แล้ว ก็เลยไม่เรื่องน่าแปลกที่ในฉากจะเห็นผี แต่บางคนอาจจะไม่เห็นบางคนอาจจะเห็นอะไรเพราะไอ้นี่ขวัญอ่อนอยู่แล้ว เรื่องราวมันก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีฉากที่มันไปพักเหมือนรีสอร์ทแล้วก็ก่อนที่จะไปขึ้นเขา มันก็เป็นประจำเดือน ซึ่งอันเนี้ยหนังไม่ได้เฉลยว่าทำไมคนเป็นประจำเดือน หรือคนมีประจำเดือนทำไมถึงขึ้นไปบนภูเขาไม่ได้ หรือว่าประจำเดือนมันเป็นเลือด มันสามารถส่ง เหมือนแบบว่าอะไรอ่ะเหมือนผีมันสามารถเข้าสิงได้หรอ อันนี้ก็ยังเป็นคงเป็นปริศนาอยู่ในเรื่องนี้นะเอาจริงๆนะ ผมชอบนะเรื่องนี้เรื่องความที่เขาเล่าประเด็น แต่ช่วงท้ายจะอยู่ในโรงพยาบาล คือหนังเรื่องนี้มันจะแบ่งเหมือนอยู่ในเมืองตรงกลางเรื่องอยู่บนภูเขาและองค์ประมาณองค์สององค์สามอ่ะจะอยู่บนภูเขา ส่วนองค์สุดท้ายองค์สามกับองค์สี่อ่ะสุดท้ายเลยจะอยู่โรงพยาบาลในเมือง ซึ่งผีมันก็ทำมาฆ่าฆ่าฆ่าถือว่าทำได้ดีจัดเต็มช่วงแรกแอบพาแอบติดขำอยู่ที่มันไปถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แอบดูผู้ชายคือมันตามสไตล์วัยรุ่นเลยอ่ะเออมันตามสไตล์วัยรุ่นแบบอันนี้ก็ถือว่าสนุกดีนะครับแต่เอาจริงๆนะผมคิดว่าสามารถทำได้เอาจริงๆนะ ผมแอบ แบบว่ายังไงคือมันระทึกเกินมันระทึกเกินคาดเกินความคาดหมายผมเหมือนกันนะเรื่องนี้เอาไปที่7 เต็ม 10เลยครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่น่าเชื่อนะว่าจะเป็นอีกภาพยนตร์ที่ผมชอบนะ และ ก็ตอนดูตัวอย่างอะตอนดูตัวอย่างผมเข้าใจว่าไอ้นั่นต้องโดนผีเข้าอยู่แล้วยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วผมเข้าใจอย่างนั้นแต่ผมมาดูจริงๆผมคาดไม่ถึงกับชื่อหนังจริงๆคำสาปแห่งเขาเกเดหมายถึงมันหมายถึงคำสาปของเขามันไม่ได้หมายถึงมันคือชื่อหนังหลอกเราและหักมุมเยอะด้วยคำสาปมันหมายถึงคำสาปแห่งเขาเนี้ยมันไม่ได้หมายถึงเด็กคนนี้เลยมันไม่หมายถึงว่าอะไรยังไงผมก็คิดว่าแบบไปคำสาปปุ๊บพอคิดถึงคำสาปปุ๊บทุกคนก็น่าจะคิดถึงเหมือนผมอะเหมือนผมที่จะคิดถึงแบบว่าคำสาปปุ๊บแต่ละที่มีต้องคำสาปอะไรเงี้ยมีป่าแบบต้องคำสาปอะไรเงี้ยแบบไปปุ๊บตายอะไรเงี้ยไม่ใช่เว้ยผิดคาดเอาจริงสุดยอดว่ะเรื่องนี้เอาไปที่7 เต็ม 10ครับให้คะแนนเรียบร้อยโหเรียบร้อยเราคุยกันเยอะเหมือนกันนะวิดีโอนี้ ก็เป็นว่ามันสนุกในระดับที่ใช้ได้เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะก็ เดี๋ยวเราต้องไปแบบไปชมภาพยนตร์ต่อเนาะคือไอ้คำสาปของเขาเกเดอ่ะเอาจริงๆเนื้อเรื่องเนื้อหามันอ่ะแทบจะไม่มีอะไรเลยนะคือสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วมีพี่ชาย มายามีพี่ชายหนึ่งคนไปกับพี่ชาย พี่ชายก็จะไปดูแลน้อง ซึ่ง ทีนี้พอพี่ชายไปดูแลน้องกลุ่มเพื่อนเนี่ย มันก็จะมีตัวฮามีแบบไม่ได้ทำให้หนังน่ากลัวเกินอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะมีคนแบบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอทีเนี้ย มันจริงๆเนื้อหาไม่มีอะไรเลยพอมันค่อยๆหักมุมมันค่อยๆเฉลยไปพอย่องเฉลยพวกไคลแม็กซ์อะมันรู้สึกมันเหมือนมันเปิดไปเนื้อหามันแบบมันขึ้นอะไรประมาณนี้ที่มันแบบเฉลยอะนะก็เลยให้ไปเยอะเหมือนกันคะแนนสำหรับเรื่องเนี้ยคือเอาจริงๆมันค่อยๆเฉลยนะคือตอนแรกเราก็เดาเราผิดเราถูกแล้วก็เราก็มั่วนะในช่วงแรกเราเดาผิดเดาถูกอะแต่พอมันค่อยๆเฉลยมันคืออย่างนี้เราต้องเล่าก่อนว่า ตอนที่มันแบบว่าเหมือนเราจะเดาว่า ผีตามมาจากเขา อันนี้คือเรื่องจริง แต่ผมเดาไม่เดาถึงของขลังตอนที่มันโยนเลยตอนที่มันโยนผมไม่รู้ด้วยว่าซ้ำว่ามันโยนอะไร เพราะว่าณตอนนั้นมันก็เหมือนผีมันเข้าตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ประมาณนี้มันเดาผิดเดาถูกเหมือนกันนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ โอเค เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับวิดีโอนี้นะคำสาปแห่งเขาเกเดส่วนตัวชอบฉากตอนที่อยู่ในเมืองช่วงเปิดช่วงแรกนะมันรู้สึกมันให้ feel เหมือนแบบเพื่อนแล้วไปถ่ายรูปไปแอบดูผู้ชายแล้วมันครบสูตรเลยหนังอย่างเงี้ยนะแต่เอาจริงๆนะ มีอีกหลายมีจริงๆอะเรื่องนี้ เป็นหนังอินโดที่คุณไม่ควรพลาดแล้วกันผมพูดแค่นี้คุณไม่ควรพลาด เอาจริงๆก็ไปดูได้นะแต่ใครที่ไปดูมาแล้วอาจจะมาฟังสปอยต่อก็ไม่เป็นไรนะสนุกอยู่แล้วครับเรื่องนี้เอาเรื่องอยู่นะ แล้วผีมันก็ดูเป็นผีแก่ๆนะเรื่องนี้เอาจริงๆเราเห็นผีจากที่แก่ๆอะในหนังอย่างเงี้ยคือมันแล้วมันครบแล้วประมาณนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เอาเรื่อง โคตรโหดมันมากนะ เอาจริงๆหนังเรื่องนี้ไม่รู้ว่าความยาวเท่าไหร่นะแต่ น่าจะ2 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะเพราะว่าจบตั้งทุ่มหนึ่งอะน่าจะ2 ชั่วโมงเลยนะเรื่องนี้ ดีครับสำหรับเรื่องนี้ ก็ ถามว่ามันมีตรงไหนไม่สมเหตุสมผลบ้างไหม เอาจริงๆนะ มันก็ดันทุลังมันจะขึ้นไปทำไมด้วยตัวเองร่างกายสังขารหรืออะไรอย่างนี้มันดูไม่พอมันจะขึ้นไปทำไมอันนี้คือไม่ค่อยสมเหตุสมผลก็เข้าใจว่าอยากจะไปกับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้แต่มันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะ โอเคงั้นจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเราจะจบตรง ดื่มน้ำก่อนแล้วกันนะครับมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลในบางฉากนะแต่ก็ให้อภัยได้ว่าหนังมันดี เตรียมตัวที่จะไปรับชมภาพยนตร์ต่อแล้วนะครับ ก็ เรียกว่า อรรถรสเรื่องนี้เต็ม10และอยากขอเล่าเรื่องหนึ่งตอนผมดูใช่ไหม คนจองในโรงโคตรเยอะเลย คนจองแบบมันนั่งกระจายกระจายกันอะแต่พอไปดูจริงๆ ผ่านไปช่วงท้ายมีคนออกออกออก แล้วผมนั่งดูอยู่ประมาณแถวดีนั่ง D17 D18นั่งริมริมอะเออแล้วทีนี้มันแบบคนมันค่อยๆออกกันอะและตอนแรกอะผมดูในแอป คนมันเหมือนแบบจองเยอะนะ แต่พอไปจริงๆ อันนี้เรื่องหลอนเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเขาไม่มาหรืออะไรแต่แอบหลอนอยู่นะในช่วงนั้น โหสุดยอด เรื่องนี้จริง ๆ นะ ไม่มีอะไรจะพูดเลยใช่ไหมนะก็ประมาณนี้แล้วกัน มันเป็นเหมือนหนังไสยศาสตร์หนังต้องคำสาปในของที่ ของไสยศาสตร์ แต่มันมีอีกหลายหลายหลายอย่างที่เราอาจจะยังลืมไป แต่อย่างนี้ก็ยังนึกไม่ออกนะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกชินกับหนังอินโดแล้ว อะไรก็สร้างจากเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง แต่เรื่องนี้ มีตัวจริงมาอย่าง มายาอัสกาเนี่ยมายาอัสกาก็มา เพราะว่ามาแล้วก็ เพราะว่าคนนี้ตายจริงเขามีการไว้อาลัย ว่าอีตาเนี่ยตายจริงในชีวิตจริงก็ตาย แล้วเขาเหมือนเอาชีวประวัติหรืออัตชีวประวัติอะไรก็ตามอ่ะนะเหมือนเอาชีวประวัติหรืออัตชีวประวัติมาสร้างมากกว่านะครับ หรือไม่ก็แบบว่า เอาเขาคงเรื่องจริงมาโดยเฉพาะเรื่องนี้เลยนะ มันเป็นการเหมือนเอาอัตชีวประวัติของแต่ละคนมาเล่าอ่ะนะก็ เอาจริงๆก็หลอนนะ มันเป็นการเอาอะไรมาเล่ามากกว่า ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจกับหนังอินโดสมัยนี้แล้วว่าทำไมถึงสร้างจากเรื่องจริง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 นะมันก็สร้างจากเรื่องจริงหมดอ่ะนะ แต่ เอาไว้ตรงนี้เท่านี้แล้วกัน ไม่มีอะไรจะคุยแล้ว ผมไม่มีอะไรคุยแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณ Major Cineplex V Square นครสวรรค์ที่มาดูมารับชมที่นี่นะครับผม เพราะว่าที่นี่มีแบบ 5 โรงเลเซอร์เพก จอสวยคมชัดลำโพงดีดูหนังผีแบบจอเต็มตา น่ากลัวมากอลังการงานสร้าง และแบบลำโพงแบบตุ้ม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 แบบผีมามันอาจจะมีฉาก jump scare นะเรื่องนี้ตุ้ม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 คือมันแบบมันตุ้มอ่ะมันอยู่ในหูเราอะแล้วมันแบบ jump scare เด้งแบบโหดมาก เรื่องนี้ขอบคุณ Major Cineplex V Square นครสวรรค์ด้วยนะครับผมและขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับขอบคุณ Major Cineplex V Square นครสวรรค์ไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไบตัน BTV2 ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ คำสาปแห่งเขาเกเดสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้วไบตัน BTV2 ไปแล้วครับ สวัสดีครับ